บัดนี้ย่างไปประมาณสำรวจเล่าวเดี๋ยวละมันก็เป็นทางสามเหลี่ยมบัดนี้ทางสามแยก
ครับ ครับ
ก็สิตรงไปเรื่อยบัดนี้ก็สิตรงไป สิบ่ไปนำทาง
โอ้ว้าวโลกขนหัวโลกขึ้นหมายว่าสะดุดลูกแรกเนี่ยมันบ่มีหยัง
มันไม่มีหยังมันมีหยังก็คิดว่าไอ้หยังเขียวๆบัดนี้ สามแยกก็เลยสิตรงไปเลยนะ
ครับ
ตรงไปมันก็ ทำงานเลยบัดนี้
โอ้ตุ้มเลยบัดนี้
เนี่ย
เจ็บจักคนบัดนี้มื้อนั้น
เจ็บสอง
เจ็บสอง ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับบริเวณตะเข็บชายแดนไทยกัมพูชา ด้านเขาพระวิหารนะครับ ก็จะมีพี่น้องอาสาสมัครทหารพราน เข้ามาประจำการอยู่ในพื้นที่ นะครับ แต่ว่ายางขึ้นมาเมื่อยคือกันพี่น้อง <laughs> เศร้าแหบๆอยู่ ครับที่พี่น้องมองเห็นนะครับอยู่เลยแนวรั้วนะครับก็เป็น พื้นที่ของประเทศกัมพูชานะครับ นี่ นะครับเขาเขียนว่าผามออีแดงนะครับ ก็มีเรื่องราวมีตำนาน แล้วก็มีเรื่องเล่านะครับเอาไว้โอกาสดีๆ เดี๋ยวลุงนนท์ก็จะมาเล่าตำนานแล้วก็เรื่องราวประวัติศาสตร์ บริเวณผามออีแดงทำไมจึงมีชื่อผามออีแดง เดี๋ยว นะครับลุงนนท์ก็จะ มาเล่าให้พี่น้องได้ฟังนะครับแต่ขอเวลานิดนึงนะครับ
ส่องกล้องมอง
อ่ะไป
เขาพระวิหารครับ
เดี๋ยวลุงนนท์จะพาขึ้นไปข้างบนนะครับ ซึ่งด้านบนนะครับถือว่าเป็นจุด สูงสุดเป็นเนินสูงคมนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูว่าที่นั่นมีอะไรบ้าง ก็จะพาพี่น้องไปดูนะครับ โอ้ยไงทอง นะครับของเราเนี่ยจะอยู่บนภูเขา นะครับส่วนประเทศกัมพูชาหรือว่าประเทศเขมรเนี่ยก็จะอยู่ข้างล่างนะครับ เป็นจังไดสบายดีบ่น้อเจ้าหน้าที่ อยากฝากอีหยังถึงพี่น้องแนวหลังบ่ อยู่ทุกข์อยู่ยากอยู่ลำบากบ่ ครับก็มีพี่น้องทหารพราน กรม23นะครับก็มาประจำการอยู่นะครับ บ่ลำบากปานใดแม่นบ่ช่วงนี้
บ่ครับ
โอ้เอาขอบคุณหลายๆเพิ่นคือมีเต็นท์หยัง
เต็นท์เขาขายไอ้นี่ครับ
อ๋อ
พวกดอกไม้ไปไหว้พระครับ
อ๋อครับผม โอ้เมื่อยอยู่เนาะ
หอบเยอะครับเยอะ
<laughs>
ไม่เลยครับ
ลุงคนอ้วนนี่ <laughs> พุงแบบกระเพื่อมเลย นะครับ ลุงนนท์ก็พยายามนะครับจะ พาจอห์นนี่แฟมิลี่แล้วก็พากล่องชาแนล ขึ้นไปให้ถึงจุดสูงสุดนะครับ แต่ว่าโอ้ ไม่ได้ออกกำลังนานพี่น้องเศร้าแหบๆเลยพี่น้อง โอ้ นะครับเอ้า นะครับก็มีพี่น้อง ประชาชน เขามากางเต็นท์เดี๋ยวไปดูว่า เฮ็ดอีหยัง อ้าวขายดอกไม้ติยาย ส่งเสียงทักทายนะครับพี่น้อง นะครับบ้านเดียวกัน
เอาดอกไม้ไปนำเด้อ ไหว้พระขอพรนำจ้า
เดี๋ยวข้างเทิงมีพระอยู่ติเลยนี่
แทนพระปางนาคปกพระพรหม
อ๋อ
มีจ้ามี
ครับก็มี
พุทธรูปจ้า
คุณยาย นะครับแล้วก็คุณตาเป็นอย่างเนาะครับนั่น
เหยียบกับระเบิดมันนั่นแหละ
โอ
เป็นประชาชนหรือเป็น
้
เป็นประชาชน
ทหารครับ อ๋อ
โอ้เจ้าชนในหมู่บ้าน
นะครับเดี๋ยวก็ขออนุญาตคุยกับคุณตานิดนึงนะครับเดี๋ยวจีสนับสนุนอยู่ยาย
ขออนุญาตถ่ายเด้อขออนุญาตถ่ายเด้อ ผู้
จ้
ว่าต้องห่
ประสบภัยผู้
า
วง
ประสบภัยโอ้
บ่เป็นหยังจ้า
สวัสดีครับตา
สวัสดีครับสวัสดี
นะครับ ตาเป็นคนอยู่ใสเนาะครับผม
คนพุ่มสะล่อนนี่ล่ะคนพื้นที่นี่ล่ะ
อ๋อ ครับที่นี่ สภาพที่ผมเห็นคือคุณตาเนี่ยนะครับขาเสียข้างนึง
เสีย
นะครับที่นี่
ขาเสีย
มันเกิดยังขึ้นยังตา
ก็ระเบิด เหยียบกับระเบิด
อ๋อไปจังไหนครับตา
ไปหากินหาหวายหาหน่อไม้ก็เอาพ่อใดก็เอานั่นล่ะ
ในป่าแถวๆนี่ติ
นี่ผู้เขือนี่ตะวันตกเขาหานี่
อ๋อผู้บักเขือที่เขาสู่รบกันหนักๆแม่นบ่
แมนโมระเบิดเยอะที่ละ
อ๋อกับระเบิดบักหลาย
กับระเบิดหลาย
อ๋อครับผม ที่นี่มือนั่นไปจะคนล่ะครับตา
ไปสาม
โอ้ไปสาม ที่นี่แต่ว่าเหยียบกับระเบิดผู้เดียว
แต่ ในเมื่อนั้นก็นำทางทหารเทือน แต่ให้ทหารนี่หยุดอยู่นี่
ครับ
ผมสิขึ้นต่อไปหากินหาใส่นี่กันเมื่อกับเมื่อเส้นนี่แวะไปมันจะมีหลายแยกหลายทาง
อ๋อเป็นเขาเรียกว่าเป็นคนนำทางให้ทหารนำวันต่อ
แม่ เป็นน้ำทางทหารนำ
อ๋อครับผม
กันขึ้นไปนี่มันอันตราย
ครับ
กันขึ้นไปนี่มันอันตรายระเบิดสิหลาย
ครับ
เขาก็บ่ขึ้นดอกเขาก็อยู่
อ๋อ ครับ
พักเขาก็ถอยผมก็ขึ้น
ครับ
ไปสามคน
ที่นี่ โอขึ้นไปสามคนเป็นชาวบ้านคือกัน
เป็นชาวบ้านคือกัน
อ๋อครับ ทีนี้มันจังหวะที่ไปเจอว่ามันมีร่างบอกเหตุบ่ตา
มันล่างนี่มันก็ ว่าสิว่าบ่แล้วบ่ล่างบ่เรื่องอิหยังดอก แต่มันก็ล่างอยู่มันเปี้ยโลด
บ่ได้ยินเสียงก่อนดังเปี้ยเลย
เปี้ยเปี้ยเปี้ยนี่คือสิแม่นมันโตผ่านไปบ่ทำงาน
อ๋อ
เปี้ยมันเหม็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 นมืออะ
เหม็นมือ
เหม็นเกีย
เหม็นเหม็นเหม็นแก็บว่ายังไง
เหม็นขี้เกียเหม็นแก็บเหม็นแก็บ
ครับ
โอ้ยควรอีหยังหนอวะ
อ๋อโอ้ยังเห็นตอนนั้นยังเห็นอยู่วันเถอะ
เห็นว่าจะหมอกว่าดิ
อ๋อเออ
วันนี้ย่างไปประมาณสำรัวเล่าวเด้ล่ะมันก็เป็นทางสามเหลี่ยมบัดเด้ทางสามแยก
ครับ ครับ
ก็สิตรงไปเรื่อยบัดนี้ก็สิตรงไป สิบ่ไปนำทาง
โอ้ว้าวโลกขนหัวโลกขึ้นหมายว่าสะดุดลูกแรกเนี่ยมันบ่มีหยัง
มันมีหยังมันมีหยังก็คิดว่าไอ้หยังเขียวๆบัดนี้ สามแยกก็เลยสิตรงไปเลยนะ
ครับ
ตรงไปมันก็ ทำงานเลยบัดนี้
อ๋อตุ้มเลยบัดนี้
เนี่ย
เจ็บจะคนบัดนี้มื้อนั้น
เจ็บสอง
เจ็บสองอีกผู้หนึ่งอาการบาดเจ็บเป็นจั่งใด
บ่ขาดแต่มาเอากันล่ะ
อ๋อ อ๋อหมายความว่าพอตาเหยียบปุ๊บตุ้มอีกคนหนึ่งนี่เข้าไป
ไปเอา
เอาตา
ก็ข้านไปอีดอกก็ค่อยไปพุ่นละ
ครับ
ไปหาหมู่พุ่นละให้มันวิดระเบิด
อ๋อครับผม
ให้มันวิดระเบิดบัดนี้มันก็บ่แล้ว เขาเอาขึ้นใส่บา
ครับ
ขึ้นใส่บาสิไปทางลัดหรือสิไปทางตรงที่ระบาดนี่
ตอนนั้นทหารเขาถอนกำลังแล้ว
พี่ทหารอยู่ไกล
อ๋อมันอยู่คนละฟาก
อยู่คนละอย่าง
คือเขาไม่ได้ขึ้นไปกับเฮา
บ่เขาบ่ได้เกี่ยว
โอ้ครับ
บ่ได้เกี่ยว เอาขึ้นใส่บาแล้วก็ย่างไปประมาณ10 บานี่แหละ
ครับ
มันก็บึ้ม อีกว่างกันลงใส่ระเบิดที่บ้าน
โอ้
บ่ล่ม
คนนั้น
คนนั้นบ่ล่ม
บ่ล่ม
บ่มันบ่ขาดถ้าขาดล่มนะ
<coughs> ครับ
ถ้าขาดมันก็สิล่มนั่นล่ะ
ครับ
บวม
ครับ
ตีนบวมไป คือสิแม่น
ครับโลหิตจังไดต่อตาบัดนี้
ข้านออกน้ำต้นไม้แล้วบัดนี้
คือคนที่ไปนำก็เจ็บหมดแล้ว
เจ็บหมอหนึ่งอันย่างไปบ่เหยียบหมอนั่น
บ่เหยียบ
คือสิมันถือส่องดี
อ๋ออาจจะมีของดีเนาะ
<laughs> มันสิมันถือส่อง
คือเราบ่ถือวันเถาะ
บ่ถือก็วิดไป ผู้นั้น
ครับ โอ้
ไอ้ผู้แบกผมนี่นี่ล่ะถือย่างน้ำก้นนี่
ครับ
ย่างผมถือบัดนี้ก็บ่ไปนำทางในบาดนี่
ครับ
แตกเขาออกก่อนแตกออกก่อน
อ๋อ ครับ
ออกก่อนก็ต้องเหยียบในเงาไม้ เหยียบ
อ๋อ
คมไปน้ำเงาไม้
โอ้ตอนนั้นตาก็ยังพอขยับได้อยู่
ไปได้มันยังเคลื่อน
ค้านไปค่อยๆไป
ข้านมันกูสี่ขาว่าดีวะ
แม่น
แล้วนี่มีโอกาสได้โจมกูแท้ได้คือว่า
ครับ
โจมกูแท้ได้ข้านที่ละก่อนมันข้านไปแค่แนปลอดภัยไป
ครับ ครับ
ชีวิต
โอ
ไปกับไป้นอนถามูแล้วบาดนี่มูก็มาเอามาบ่ได้
เนาะตา
นอนถามูอยู่ป่าพุ่นตี
ครับอ๋อหมู่กะเอามาบ่ได้มันเถาะ
มู มาบ่ได้มาบ่ได้แล้ว
ครับ
มันก็
เอา
2 ทุ่มละหอดพุ่มสลอน
อ๋อ
กำลังใจให้ลุงบ่หลายคือกัน
ครับผม โอ้จน 2 ทุ่มจังเอาคนเจ็บออกมาได้
เล็กๆน้อยๆ
หอดแล้วพี่มันมามืดอยู่ทาง
โอ้ครับผม
มันมามืดขึ้นป่าใหม่นี่แหละเขาก็รถเขาก็รับเอาอยู่ทาง
อ๋อ อ๋อหมายความว่าคนที่บ่ได้รับบาดเจ็บนี่พยายามออกไปข้างนอกแล้วไปเอิ้นชาวบ้านมาซอย
แม่นของชาวบ้านมันก็เพื่อสิไปสิมามันก็เลยค่ำ
อ๋อครับผม อ๋อครับผม
ไปตัวนี้ป่ะ
นอนอยู่โรงพยาบาลโดนบ่ได้
ลุงนุ่น
เดือนหนึ่ง
ไปตัวนี้ป่ะนี่
เอาให้นำ
เดือนหนึ่งธรรมสิทธิ์เอ้ยไอ้พุ่นละค่าย
อ๋อ อ๋อ
โรงพยาบาล
ครับผม
อุบลเฮา
อ๋อ ที่นี่ถามเนี่ยว่าทางราชการเขาซอยเหลือจังไดแหน่บ่ตา
เขาก็ซอยครั้งแรกที่ดอกเขาก็ซอยวัดทุกคนล่ะ
อ๋อ
ผู้ไอ้ระเบิดผู้พิการผู้
ครับ
อันนี้
อ๋อครับผม
บาดเจ็บ
ครับอยากจะบอกอีหยังให้
สงคราม
ครับอยากจะบอกอีหยังให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่บ่ว่าบ่ให้เข้าป่าหรือว่าบ่
เรื่องนี้เขาก็เตือนอยู่บ่อยๆแหละครับพวกหาเห็ดหาหน่อไม้เนี่ยอย่าจะเขาไปลึก
อ๋อครับผม
ย่านระเบิด มันเป็นแนวตะเข็บมันเป็นแนวกัมพูชาในระหว่างไอ้เวียดนามเวียด
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
ว่ายังกูบ่ทันเบิดแม่นบ่
ครับผม
ระหว่างเวียดนามเวียดกง
อืม นะครับนี่คุณตายยังก็ครับ
วิชิน
วิชินอ๋อครับนามสกุลอย่างเนาะ
ประสานจิต
ประสานกิจนะครับนี่คือ ตีแผ่ชีวิตจริงของคุณตาวิชินประสานกิจนะครับชาวบ้านนะครับที่เป็นพลนำทางให้กับพี่น้องทหารในพื้นที่
เขาเวียนเขาย่ามน้ำวัดน้ำโรงเรียนแต่ก่อน
ครับ ตำบลเสาธงชัยอำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษเนาะนะครับก็ขอบคุณหลายๆครับตา ครับครับสวัสดีครับให้กำลังใจสู้ๆ